รู้เรื่องดี
อีบ้า
อืม
เดี๋ยวนางฟ้องใช่ไหมเอาขี้เกียจขึ้นศาลละ
ไม่อยากพูดละเออเอาเอาไป
กินนี่ดีกว่า
ก่อน
เขาบอกว่าช่วงนี้ ช่วงนี้ต้องพักก่อนเนาะ
<laughs> ดื่มน้ำซะหน่อย
ไปพักก่อนนะ
ดื่มน้ำไม่มีสติ
ดื่มซะ
เออ
จะได้ไม่ฟุ้งซ่าน
หน่อยนะเออ
ใช่
เติม energy หน่อย
เขาบอกว่าช่วงนี้
ต้องดื่มน้ำจะได้ไม่ฟุ้งซ่าน
ต้องดื่มน้ำนิดนึงเขาบอกว่าช่วงนี้มันเข้าหน้าฝนนะคะอากาศต่างๆนานามันก็เปลี่ยนแปลงบางวันเนี่ยฝนตกหนักบางวันอยู่ดีๆก็แดดออกแบบ
อืม
อืม
เปรี้ยงกันเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมต้องใส่ใจตัวเองกันดีๆนะคะหมั่นเช็คเรื่องของพยากรณ์อากาศในแต่ละวันกันซะหน่อยจะได้เตรียมตัวให้พร้อมเรื่องอาหารการกินอันนี้ก็บอกเลยว่าสำคัญมากเช่นกันค่ะ
อืม ใช่ค่ะ ที่เขาบอกว่าคนเราขาดอาหารได้แต่ขาดน้ำไม่ได้เลยจริงๆ เพราะฉะนั้นน้ำยิ่งช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยด้วย
อืม
อากาศก็ร้อนอบอ้าวด้วยน้ำก็ต้องดื่มเยอะๆค่ะ น้ำด่างอิชิตันสูตรใหม่เนี่ยค่ะที่ผสม ซี บี ดี เนี่ยอันนี้เขาบอกว่าหลายคนที่ลองนะคะเขาบอกเลยว่าเฮ้ยมันอร่อยนะดื่มง่าย ดื่มน้ำได้เยอะขึ้นด้วยจากบางคนบางคนมีปัญหาคือเหมือนทำงานเยอะแล้วลืมกินน้ำอย่างเงี้ยหรือบางคนดื่มน้ำได้น้อยเขาบอกว่าเออดื่มมาเนี่ยแล้วมันดื่มได้เยอะขึ้นเพราะมันมีกลิ่นหอมๆอ่อนๆดื่มได้เรื่อยๆถ้าใครรู้สึกสงสัยว่าเอ๊ะแล้ว ซี บี ดี นี่มันคือยังไงเหรอน้ำด่างนี่มันดียังไงแบบไหนเข้าไปดูได้เลยนะคะรายละเอียด Facebook อิชิตัน Healthy Drink หรือไม่ก็ search Google ได้เลยนะคะในอินเทอร์เน็ตหาได้หมดเลยแล้วเขาบอกว่าน้ำด่างอิชิตันขอให้ซูมมาดูเป็นผู้มาก่อนการนะคะเดือนนี้เดือน Pride Month ใช่ไหมคะนี่เห็นแถบสีรุ้งของเขาตรงนี้ไหมคะเขาบอกเขามาก่อนการเข้าธีม
มีสี
Pride Month พอดี
พรายมัน
ใช่
ตึกไทยรัฐของเราก็เป็นพรายมันนะ
นี่ถูกต้องถูกต้องมาถ่ายรูปกันได้
ตอนทุ่มนึงเนี่ย นะครับอย่างที่บอกครับสีรุ้งแบบนี้มีทุกขวดเลยนะฮะและนอกจากสูตรใหม่ขวดสีม่วงที่ผสม ซี บี ดี แล้วยังมีอีกสองสูตรคือสูตรสูตรสีฟ้า
อืม
สูตรสีฟ้าเนี่ยจะเป็นสูตรผสมวิตามิน บี รวมซึ่งวิตามิน บี รวมเนี่ยมีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของระบบประสาท และสมองแล้วก็สูตรวิตามินดีกิงโกะจะเป็นขวดสีเขียว นะฮะน้ำด่างอิชิตันทุกสูตรเขาผลิตด้วยเทคโนโลยีจากญี่ปุ่น Japan Smart Technology ซึ่งได้รับสิทธิบัตรนะฮะในการที่แบบว่าผลิตด้วยนะฮะ
อืม ใช่ค่ะและที่สำคัญที่สุดก็คือว่าน้ำด่างอิชิตันเนี่ยเขาได้รางวัล Business Plus Product of the Year สองพันยี่สิบสอง ในหมวดน้ำดื่มค่ะเออมันดีขนาดนั้นเลยเหรอทำไมเขาถึงได้รางวัลกันขนาดนี้ต้องลองไปดื่มดูค่ะมีติดบ้านไว้ก็ดื่มเพลินๆได้ประโยชน์ด้วยนะคะไม่ได้ได้แค่น้ำที่เติมเข้าไปในร่างกายแต่มันมีทั้งวิตามิน บี เอยกิงโกะเอยไหนจะเรื่องของ ซี บี ดี เนี่ยดื่มแล้วหลับสบายหอมอ่อนๆหาซื้อได้แล้วนะคะน้ำดื่มเอ่อน้ำด่างอิชิตันผสม
อืม
ซี บี ดี ตัวใหม่เนี่ยก็ซื้อได้เลยหรือจะเป็นสีฟ้าใครอยากกินวิตามิน บี รวมก็ได้หรือว่าสีเขียวผสมกิงโกะซื้อได้หมดเลยที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาและทั้งสามสูตรนี้หาซื้อได้ในห้างชั้นนำทั่วประเทศนะคะแต่ถ้าใครบอกว่าอยากซื้อแบบทีเดียวเยอะๆไปเลยยกลังไปเลย
เขามาส่งถึงบ้านไง
ส่งถึงบ้านสั่งออนไลน์ไปเลยค่ะรับรองถึงใจแน่นอน
เดี๋ยวจะสั่งอิชิตันหน่อยอิชิตันจ๋าได้หมดแล้วเออ
แช่ตู้ไว้เลย
ใช่ใช่ที่บ้านเขาหมด
หมดแล้วอ่ะ
แล้วเวลาเวลาแบบดื่มแบบเย็นเจี๊ยบๆอ่ะมันชื่นใจ
จริงๆ
ชื่นใจมันหอม
นะ
ส่ง
อืม
ด้วย
ให้ที่บ้านหน่อยนะ
ใช่ <laughs> ค่ะ
รออยู่ค่ะ ค่ะนี่แหละซี
โอเค
บี ดี สีเขียวสีฟ้า
วิตามินบีรวมกิงโกะ
มันดีแล้วมันดีอย่างมันคือแล้วเวลาออกกำลังกายเมย์
อืม
อืม
มันจะเพิ่มทำ energy ให้เรา
ทำให้เรามีความอยากกินน้ำมากขึ้นบางทีกิน
มันสดชื่นอ่ะ
ถูก
เออ
น้ำแบบ
อย่างน้อย
ไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรแล้วมันรู้สึกเหมือนแบบ
สักนิดนึงแต่กินน้ำหวานก็
นิดนึงเนาะ
ถูก
รู้สึกผิดไง
ผิด
ไม่ใช่
อันนี้ดีกว่า
แต่มากินน้ำด่าง
อย่างน้อยอ่ะเขาบอกว่าการกินน้ำอ่ะ
อืม
เราต้องค่อยๆแบบว่ากินน้ำเปล่าให้ได้เยอะที่สุด
ใช่ใช่
บางคนเออาเออาปุ๊บน้ำหวานน้ำหวานเลยอย่างเงี้ย
บางคนบอกกินน้ำเยอะหนุนน้ำแดงมั่งน้ำโค้กมั่งอัดลมมั่งอะไรอย่างเงี้ย
น้ำอัดลมบ้างอะไรอย่างนี้
อีจิตันจ๋ารออยู่ที่บ้านนะโอ
เออ
โอเค
เคค่ะ
ใช
อ่ะพัก่สักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมากันต่อค่ะ
อาการเจ็บคออาจทำให้วันของคุณหยุดชะงัก และอาจเป็นสัญญาณของการเจ็บป่วย เลือกวิธีที่มีประสิทธิภาพ ใช้ดิฟแฟลมยาอมฆ่าเชื้อโรคในปากและลำคอ ดิฟแฟลมประกอบด้วยตัวยาที่ช่วยฆ่าเชื้อโรคเพื่อบรรเทาอาการเจ็บคอ ใช้ดิฟแฟลม
คิดถึงความสดชื่นเย็นจับใจ คิดถึงอะไรรู้ไหม
รวมกันมันกว่า โซดาลีโอ
กลับละต้องไปย้อมผมที่ร้านอีก
ทำเองที่บ้านก็ได้ด้วยโอเคเฮอร์เบิลแค่ สิบห้า นาทีเอง ใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย โอเคเฮอร์เบิล
แม่เชื่อว่าทุกสิ่งเป็นไปได้
หนูทำเพลงเปิดให้แม่อยู่ค่ะ
ทำเพลงเหรอ
นี่ค่ะ
เอนฟาโกรสมาร์ทพลัสที่มี ดี เอช เอ เจ็ดสิบห้า มิลลิกรัมต่อ สาม แก้ว นี่แหละโภชนาการในแบบเอนฟาที่แม่มั่นใจ
สวัสดีครับคุณแม่บ้านทุกท่าน คุณเจอปัญหาอะไรบ้างในการซักผ้า
คราบฝังแน่น
ผ้าหมอง
แบคทีเรียและกลิ่นอับ
ลองใช้ Vanish เพียงหนึ่งช้อนช่วยแก้ปัญหาเหล่านี้ ดูคราบต่างๆ นี่สิ ใช้ผงซักฟอกแล้วเติมด้วย Vanish เพียงหนึ่งช้อน ที่มีพลัง Oxy Action ถึง สิบ เท่า เข้าสลายคราบที่ซักออกยาก ให้ผ้าสีดูสดใส แบคทีเรียและกลิ่นอับเหรอ ใช้ Vanish ที่ได้รับการรับรองโดย Dettol Vanish ช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์และช่วยลดกลิ่นอับ เพียงหนึ่งช้อนคงความสดใสให้ผ้าสวยด้วย Vanish
โครงงานถึงไหนแล้วครับ
ทำอยู่ครับ
ดื่มสกอตคิดซุปไก่สกัดรสช็อกโกแลต มากกว่าแค่นม เพราะผสานคุณประโยชน์ของซุปไก่สกัดพร้อมมีไทโรซีน และใหม่กลิ่นสตรอเบอรี่ ดื่มเลย
ที่ Shopee Fashion and Beauty สวยทุกลุคสนุกทุกวันช็อปสินค้าราคาดีสุดที่ Shopee วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ ส่งฟรีต้อง
สนับสนุนโดย ที ที บี All Free กดโอนจ่ายฟรีทุกตู้ทั่วไทย ฝากเงินได้ประกันอุบัติเหตุฟรี แคโกคอลลาเจน เพราะมดดำแคร์คุณ ยาอมกำกิ๊กเพียงขับเสมหะและทำให้ชุ่มคอ ยาอมกล่องเหลืองหาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไป อ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้ทุกครั้ง คราบอาหารงานง่าย ซักสบายด้วย Attack Easy หอมด้วย นมเปรี้ยวบีทาเก้นไลท์แลคโตสฟรี คิดถึงโปรไบโอติก คิดถึงบีทาเก้น ใส่ใจตัวเองทุกวันบีชายเนเจอร์ซีอะเซโรราเชอรี่สกัดเข้มข้นผสานผักและผลไม้สกัด
อย่าอยากใหญ่กันยักเลย
คันข่าว
อย่าอยากใหญ่
จงพอใจในสิ่งที่ตัวเอง